เสียดายนะครับตะกี้ผมแบบอุตส่าห์ได้ของดีมานะ ถ้าแบบมีเวลานิดนึงผมว่าน่าจะจบเอ่อยูริข้างล่างผมได้นะตะกี้
New construction options. Building.
เปรี้ยวเด้ง
Construction complete.
โอเคครับ สร้างฐานซ่อนไว้ด้านหลังก่อน
Building. New construction options. Construction complete. Building. Training.
Training
New rally point established.
เกลลิ่งอันหนึ่ง
Building. New construction options.
เบลลิงเกลลิงมันจะคุ้มไหมเนี่ย
Unit ready. Unit firepower upgraded.
ผมเอาพี่โตวิ่งไปหลังบ้านสีฟ้าก่อนนะ
Construction complete.
เพื่อแบบเขาเล่นเป็นน้องหมานะครับ ก็จะได้เอาพี่โตไปต่อยน้องหมาเขาได้แล้วแบบไปยึดกล่องสีฟ้ามาใช้นะ
Construction complete. Unit firepower upgraded.
อุ้ย อโพคาลิป
New construction options.
เฮ้ย
Unit lost.
เอาพี่ชาย อย่างนี้ก็สนุกเลยดิ
Building.
ไปครับ
Ore miner under attack.
โอเค
Unit lost.
<laughs>
Unit armor upgraded. Cannot deploy here.
เออ จูบ
Our base is under attack. Unit armor upgraded. Unit lost. New construction options. Building. Building. Our base is under attack.
โอ้ บ้านผมข้างหลังก็โล่งแฮะ
Training. New rally point established. Unit ready. New rally point established.
บังเกอร์ บังเกอร์ บังเกอร์
Unit lost.
ฝากไว้ในกายเธอ
Construction complete. Ore miner under attack. Our base is under attack.
เฮ้ย
Unit lost.
บังเกอร์รถถังออกมาไม่ทันเหรอ เรียบร้อยครับผม
Construction complete.
เปิดศึกกันแบบมันๆเลยแล้วกัน
New construction options.
ได้เขาเรียกว่าไงนะ ได้รถ
Our base
ไอ้ได้ฐานแม่นี้พอดีนะครับ โอเค อ่ารถแร่เราพอกันได้นะ
on hold.
ต้องรถเต่าครับ แล้วก็ทำลายบังเกอร์ทิ้งนะ
Insufficient funds. Our base is under attack.
Insufficient fund ตังหมดนั่นเอง
On hold.
ต้องรถเต่าทำลายบังเกอร์กับไอตัวไอ sentry gun ทิ้งครับ เราก็จะจบสีฟ้าได้เลย
Upgrade.
พอจบสีฟ้าได้ตรงส่วนด้านขวามือจะเป็นของเราครับ
Repairing.
ตังซ่อมยังไม่มีเลยตอนเนี้ย <laughs> จนจัด
Unit firepower upgraded.
ไปครับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย mastermind รถเต่าได้ยัง โอเค รถเต่าได้ละ
Unit armor upgraded.
อืม เรียบร้อยครับตอนนี้ เราอยู่ในจังหวะที่แบบดีมากเลยอะ
Unit speed upgraded.
เซิร์ฟมันฝรั่ง <laughs> potato เซิร์ฟ อุ้ยสีฟ้าเขาหนีไปตั้งด้านบนเหรอ โอ้โห โอ้โห เขาหนีไปละลายสีส้ม
Building.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมชิลแล้ว ตอนนี้คือแบบ ตรงนี้เป็นของผมแล้วอะ
Upgraded. Building.
ดึงดึงดึงอ้าวโดนเจ้าถิ่นไล่ที่นะครับ
Unit promoted. Construction complete.
โอ้ย
Unit lost. Building.
อ่าทุกอย่างกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
New construction.
และแล้วไอ้ตัวนิวเคลียร์ก็มาถล่มผมจนพัง
Construction complete. Unit promoted.
โอเค แล้วคนนี้ก็เข้ามาหลังบ้านผมอีก
Unit speed upgraded.
โอ้โหไปท่านประเทศสองคัน เฮ้ย ใครได้ล่องหนอะไรแถวนี้
Options. Unit speed upgraded. Unit lost. Training. Ore miner under attack.
อื ม สามบ้าง
Rally point established. Unit ready. Player
ใครได้นิวเคลียร์ โอ้โห ได้นิวเคลียร์ในบ้านเราด้วย
under attack. Warning.
บ้านผมโดน
Missile
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสืบ
lost. Repairing.
ว่าใครจะโดนบ้านผมชัวร์
Construction complete. Unit armor upgraded. Unit promoted.
Mastermind ผมไปไหนอะ
Our base is under attack. Repairing.
อืมโอ้ยอื้อหือเกือบจะดี ตังค์หมดแล้ว ทุกอย่างที่เราสร้างมา
Unit firepower
มันจบสิ้นเร็วมาก
Unit lost. Construction complete.
จิ้วจิ้วจิ้ว
New construction options. Building.
ทุกอย่างที่เราอุตส่าห์สร้างมาครับ มันจบเร็ว มันหายไปเร็วมากเลย ผมว่าผมเอารถแร่ไป อันนี้ครับไปเบ็ด ให้รถแร่ฝ่ายตรงข้ามออกมาครับ แล้วเราลุมพังรถแร่สามบ้างเขาทิ้งดีกว่านะฮะ
Is under attack. Ore miner under attack.
โอเค สวยอุ้ยสีส้มก็เหลือไม่เยอะแล้วนี่นะจิ้วจิ้วจีหอยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่องหน
New construction options. Building.
โอเค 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 ต้องกำจัดนี้ให้ได้ กำจัดได้เราชนะกำจัดได้เราชนะ สวย เรียบร้อยครับผม อืม นิวเคลียร์ระเบิดแบบตึงๆ เฮ้ย เกือบจะแพ้แต่กลับมาได้เหรอเนี่ย
Ready.
อืม เกือบจะแพ้แต่กลับมาได้จริง กระจายคนไปเก็บกล่องครับ
Unit promoted. Unit ready. Ore miner under attack.
อืม อืม
Unit armor upgraded. Construction complete. Unit ready.
โอเค โอเค โอเค
Under attack. Building captured. Ore miner under attack. Building. New construction options.
<laughs> ปืนหรืออะไรยิงแบบ
Ore miner under attack. Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack.
โอ้ ยิงไม่เข้าเลย รถแร่นี่คือแบบยิงฐานไม่เข้าเลย อืม เจอคนไฟฟ้าลุมอัด ลุมอัด
Unit ready.
อัดแบบถ่วงน้ำหนัก
Under attack.
เรียบร้อยครับ
Unit promoted.
ผมจบละ ผมจบดีกว่า
Unit lost.
รีบจบครับ รีบจบ ก่อนที่เขาจะเอาอะไรบางอย่างมาพลิกเกมผมนะ ไม่ไหวครับ ต้องรีบจบ
Unit lost. Unit lost. Insufficient funds. Unit lost.
เฮ้ย รถสามบ้านผมไปไหนอะ
Our base is under attack. Repairing. Low power. On hold. Training. New rally point established.
อืม โอเคครับ
Player defeated.
โอเค โอเค น่าจะจบแล้วแหละ อืม จบแล้ว จบแล้วครับ จบแล้ว โอ้โห เกือบจะแพ้แต่กลับมาได้ มันมันครับ รอบนี้มันมากเลย บวกกันทั้งเกม ผมชอบเกมนี้แหละ จู้ จี จี ครับผม
Unit armor upgraded.
โอเค อ่ารอบนี้เป็นยูริ
Construction complete.
rebalance นะครับ
Unit ready. Building. New construction options.
บอกไว้ก่อนนะ
Building. Construction complete. Unit lost.
โอเคครับ
Construction complete. Unit armor
แบบฐานอะไรพวกนี้ไม่ต้องการก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ แบบ
cannot deploy here.
ฐานมันมีของให้เห็นนะ
New construction options. Unit lost.
โอ้ย
Ore miner under attack. Unit firepower upgraded.
มีของให้เห็น
Building. Player defeated.
นี่คงจะเป็นเวรกรรมที่ผมไป
Unit firepower upgraded.
<laughs> กด สีชมพูแต่ต้นเกมสินะ
Unit lost. Unit speed upgraded.
โอเค
Nobody here but us
โอเค โอเค โอเค
Unit ready. Unit lost.
อื ม
Unit promoted.
อืมคุณว่าจะจบเหรอครับ ไม่จบนะ อันเนี้ย โอ้โห ถ้าผมไม่ได้ซิลมาเร็วๆนี้นะ ผมน่าจะแตกอะ
On hold. Cancelled.
อุ้ยวิธีฐานแม่
Cannot deploy here.
กลาง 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 กลางกลาง
Low power.
กลาง
Building. Unit ready. Unit lost.
โอ้
New construction options. Construction complete.
มันจะมีใครซวยไปขนาดนี้ครับ
Unit lost.
ได้ระเบิดสาม รอบในแมปแมปเดียว
Cannot deploy here. New construction options.
ที่เดิม เวลาเดิม
Construction complete. Unit lost. Building.
<laughs>
Training.
เหลือจะเชื่อ
New construction options. Unit ready.
เหลือจะเชื่อครับ เหลือจะ เชื่อ
Unit ready.
เหลือจะเชื่อเลย อันนี้นี่เหลือจะเชื่อจริง
Unit ready.
อันนี้เหลือจะเชื่อจริง
Unit armor upgraded. Building. Construction complete.
โอ้โห โดนระเบิดเล็ก อื้อหื อ เอาให้ครบ
Construction complete.
ระเบิดเล็กระเบิดใหญ่
Unit promoted.
ขอแบบจุกๆดี
Building. New construction options.
ขอแบบ จุกๆดี
Ore miner under attack.
ขอระเบิดมากกว่านี้หน่อยครับ ขอแบบสักสี่ห้าลูก <laughs> เอาไปเล่นแก้ปี ชง
Ore miner under attack. Unit armor upgraded.
เอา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 ระเบิด ระเบิดอยู่ไหนครับ
Construction complete.
อันนี้ผมหาผมหาระเบิดอยู่นะครับ
Training. Cancel.
ไม่มาแล้วเหรอ แล้วนี่อะไรครับ
Training.
กำแพง
New construction options.
<laughs> กำแพงล้อมบังเกอร์นี่คืออะไร
Building.
ผมอยากจะรู้
On hold. Unit lost. Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Unit ready.
Ready for launch. What's the word?
Unit lost.
โอ้ยสามบั้งสามบั้ง
Unit ready. Building. Unit ready.
ดวงผมมันดีจริง
Construction complete. Unit ready.
เฮ้ย
Ore miner under attack. On hold. New rally point established.
Engineer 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 engineer
Unit ready.
ทันไหมทันไหม
Unit lost.
โหไม่ทัน
Training. Unit lost.
อะไรครับเนี่ย
Cannot deploy here. Building.
อ๋อผมไม่มีฐานรถถังนี่หว่า
Ore miner under attack.
โอ้โห คนนี้โดนนิวเคลียร์แต่โดนขนาดย่อมเยานะครับ
Unit lost.
หุยหุยโอ้โห เปิดได้ mastermind
Our base is under attack.
เฉยเลย โอ้โห มาละดวงผมมาละดวงผมมาละคุณผู้ชมคิดว่าผมแบบจะรถกองนี้ไปโดนระเบิดไหมครับอุ้ยไม่โดน โอเคหลังจากที่ดวงซวยมาหลายรอบในสุดก็ดวงดีละ
Ore miner under attack. Building.
Nothing red Who should daddy
Building.
ถึงไหมถึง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 
Building.
โดนลอยหลังครับโดนลอยหลัง
Construction complete. Our base is under attack.
แล้วสีแดงนี่นิวเคลียร์เหรอ
Repairing. Unit ready. Unit speed upgraded. Ore miner under attack.
ผมว่าที่จริงสีแดงไม่ต้องนิวเคลียร์ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็โดนผมก็ติดระเบิดนิวเคลียร์ตายเองแล้วครับ
Training.
ไม่ต้องนิวเคลียร์ก็ได้นะ
Ore miner under attack. Unit ready. Unit firepower upgraded. Unit ready. Building. Unit ready. Unit lost.
อุ้ยอุ้ยอืมอืม อืม
Our base is under attack. Unit ready. Unit lost.
อื
Repairing.
ม อื ม
Ore miner under attack.
โอ้โหไอยูริ rebalance นี่ทำให้รถ Mastermind กากลงเยอะเลยครับ
Unit lost.
โอ้โหด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มาอ่ะแล้วก็
Unit lost.
ขอบคุณมากครับที่มาระเบิดนิวเคลียร์หลังบ้านผมนะครับ
Training.
<laughs> ผมยอมละ
Our base is under attack.
ยอมละอ่ะมันถ้ามันจะระเบิดเยอะขนาดนี้ผมก็ยอมละ
Unit lost. Our base is under attack.
ผมยิงบ้านตัวเองด้วยอะ
Unit lost.
<laughs>